สวัสดีครับ วันนี้เรามา เมืองหลวงเทลอาวีฟนะครับ อิสราเอล วันนี้เราจะมาต่อ passport กัน passport ใกล้หมดอายุแล้วนะครับ นี่ครับตึก สถานทูตไทยอิสราเอลนะครับ นี่คือบรรยากาศข้างบนนะครับ ก็จะมีที่นั่งเล่นครับ เป็นลานกว้างมากครับ นะครับ บรรยากาศ เมืองหลวงอิสราเอลนะครับ เมืองเทลอาวีฟครับ บรรยากาศ นี่ก็นั่งรอไปก่อนครับ รอให้เขาเปิดบริการนะครับ ประมาณ 3 โมงเช้าครับ ตอนนี้ก็ 2 โมงอีกประมาณ 1 ชั่วโมงครับ นั่งรอไปก่อน ชมบรรยากาศไปก่อนครับ ใส่มาเซลฟี่ไหม เรียกว่าเซลฟี่ โอ้ ดีแล้วมีชั้นลอยนั่งเล่นด้วย บรรยากาศดี พื้นที่กว้างเนาะ รับรองคนได้เยอะเลยนี่ ครับตึก สถานทูตไทยอิสราเอลนะครับ นี่ครับ ข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ เป็นทะเลหมดครับ ข้ามตึกตรงนี้ไปนะครับ เป็นทะเลนะครับ บรรยากาศ โดยรอบนะครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้ได้เวลาละ นั่งรอ นั่งรอครับ มันนี้ก็คือด้านล่างของตึกครับ ของตึกสถานทูตไทยอิสราเอลนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นห้างซุปเปอร์ฟาร์มครับ นี่ครับ ตึกด้านบนนะครับ เป็นสถานทูตครับ สิมีอยู่สี่ตึกนะพี่น้อง เป็นรูปแบบนี้ครับ นี่คนในเมืองก็สัญจรไปมาอยู่ครับ ยังใช้ชีวิตปกติเนาะ ถึงสิมีสงคราม แต่สงครามก็อยู่ชายแดนครับ บ่ได้เข้ามาฮอดในเมือง คนยังใช้ชีวิตปกติครับ บรรยากาศ ก็ฮ้อนคือเก่าล่ะครับพี่น้อง อิสราเอลเนาะพี่น้อง ฮ้อนคือเก่าครับ บ่ว่าอยู่เมืองใด ครับ เดี๋ยวพาย่างเลาะเบิ่งครับ ข้างล่างเป็นไง คนเยอะแยะ ล่างก็จะเป็นโซนร้านอาหารครับ สิกล้าสั่งกินหยังเนาะบัดทีเนาะสิได้กินหยังเนาะบัดทีนี้เนาะ มีร้านอาหารตามสั่งบ่เนาะ ครับพุ่นหมู่เขาย่างอยู่พูนครับหมู่เขานะ หมู่เขาถ่ายอยู่พุ่นครับ บอกว่าเจ้าย่างมาเบิ่งดูสันว่ามีหยังกินแน่ทางพุ่นสัน มีหยังกินแน่ล่ะพี่น้อง ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร ร้านเบอร์เกอร์ ร้านแฮมเบอร์เกอร์พี่น้อง ร้านแฮมเบอร์เกอร์ กินเป็นบ่ล่ะนี่55 60เดี๋ยวไปบอกเขาเจ้ากันมีร้านแฮมเบอร์เกอร์ พิซซ่า ร้านพิซซ่ามีครับ ซูชิ นี่เป็นอาหารไทยวะนี่ คืออาหารไทยเหรอครับนี่
Current prices is interesting.
นี่บรรยากาศด้านล่างครับ ก็จะมีช็อปขายของ ที่นั่งเล่นเหมือนกัน ลากกันทอดของมากินนะครับวันนี้ อีสานของแท้ นี่ครับไทยแลนด์ของแท้
เขาไปเฮ็ดให้ว่านก่อน
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวแลนด์ของแท้จะกินข้าวเหนียว ห่อของความ
มีเก้าคิด
นี่ครับ ขายของ เอามาจากม่วงเลยนี่น่านฮอตจ้ะ ข้านทาดินี่ บรรยากาศโอ้เขาคนจะตั้งร้าน ร้านค้าเพิ่งตั้งก็มีครับ สถานกงสุลสถานทูตไทยอิสราเอลนะครับ คนเริ่มเยอะแล้วครับ คนเริ่มมาเยอะแล้ว ใกล้จะได้เวลาทำการละ ขณะนี้เวลา 4:30แล้ว เราก็ยังนั่งรอต่อไป
จนหมด
มาแต่6 โมงเช้า เคลียร์โทรศัพท์จนแบตสิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยตาย <laughs> แบตจะเบิดยัง
ยังอยู่หน่อย
โอ้ยตายตาย แบตสิเบิดแล้วฮอดแรงมาดิ4:30บ้านนี้ไปใส่มาใส่อยู่ โอ้ยตายตาย แดดกะสีฮ้อนเหรอ สร้างพิซซ่ากินไหมเฮา ข้างล่างก็ถ่ายอยู่ครับ เออ รอแล้วรอเล่า เขาก็ยังไม่เสร็จ มาแล้วเสร็จแล้วกลับบ้านเรา ครับธงชาติไทย มาด้วยกัน15 คน เฮียหมู ไทยแลนด์ ไปครับกลับบ้านขึ้นรถ โอเคครับพอกันซ้ำนี้ครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับ